สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนทุกคนเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ Family is my life เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ ตกปลานะครับวันนี้เรามาที่คลองขุดใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งแล้วนะครับเพิ่งลงเบ็ดเสร็จไปสามคัน เดี๋ยวมาติดตามกันดูครับว่าวันนี้จะมีปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่าครับคอนเซปต์เดิมของเราเช่นเคยนะครับตามหาปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กที่ คลอง ขุดใหม่นะครับผมซึ่งหมายที่เรามาวันนี้นะครับเป็นหมายใหม่ เรายังไม่เคยมาเหมือนกันนะครับปกติหมายนี้จะไม่ว่างนะครับมาแต่เช้า เจ็ดแปด โมงนี้ไม่มีว่างครับหมายนี้ วันนี้เรามาทิ้งเที่ยงกว่าๆนะครับเฮ้ยทำไมมันว่างเราก็เลยลองดูนะครับสำหรับหมายนี้ นะครับผมก็เป็นหมายดังในตำนานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าหมายดังตรงนี้จะมีปลาให้เรา เอาขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะเป็นปลาอะไรยังไงนะครับก็ ฝากทุกคนที่เข้ามา รับชมช่องศรีจันทร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันครับ คงไม่มีอะไรดันนะ คงไม่ใช่นะ แรงลมที่พัดหรือว่าปลากินเนี่ย น่าจะเป็นปลาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สีแดงตรงนี้นะครับเริ่มดึงแล้วครับ มันจะเริ่มมีอาการชิมครับนะครับ นี่ แต่ว่าดูแล้วนะลักษณะการกินอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นพวกปลาเล็กครับ น่าพวกปลาตะเพียนขาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองดูกันครับผม มา ลองดูกันครับเป็นปลาอะไร ลักษณะการกินคือกินเบาๆครับท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้กินหนักดึงแรงนะครับเหมือนพวกปลา นิลเนาะนะพวกปลานิลจะดึงกระชากเลยครับ นี่ อ่าจริงด้วยครับเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นปลา ขยงเนาะ นะครับน่าจะเป็นปลาขยงแหละนะครับนี่ ลักษณะการกินคือจะกินแบบ ค่อยๆดึงนะครับกินช้าๆนะครับถ้าเป็นพวกปลา ปลานิลเนี่ยจะกินแบบดึงกระชาก ก็โอเคครับไซส์นี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมก็นับหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนสำหรับแต้มนี้นะครับโอเคครับ ปลานิลต่อครับท่านผู้ชมครับ เอาอีกช่วง ปลาเกือบฝั่งแล้ว ปลาไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นเยอะ ยังไม่เจอปลานิลแล้วท่านผู้ชมครับ เราก็จะเห็นข่าวเยอะ เจอมีอาการอีกแล้วครับ แรงครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ปลาอะไรครับ ปลาขาวอีกแน่ๆเลย ปลาอะไรกันแน่ครับ รอดูเลย ปลาขาวมาอีกตัวครับผม ท่านผู้ชมครับแต่ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่นะครับ อีกหนึ่งตัวครับแต้มสาม เก็บไปก่อน มาอีกแล้วท่านผู้ชมครับ อันสีเขียวใหญ่ครับนี่ ปลดปลายังไม่เสร็จเลยมาอีกแล้วเดี๋ยวเอาขอเอาตัวนี้ลงกัน นะมาดูกัน ปลาอะไรครับมา นี่จะเป็นขยะเหมือนเมื่อกี้ครับเพราะว่า ไม่ดึงกระชากนะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ ตะเพียนเล็กครับ ตะเพียนขาวเนาะแบบนี้ โอเคครับนี่ครับ ตัวเล็กโอเคเก็บแต้มไว้ก่อนครับแต้มที่สอง เอ้าปลาติดเหรอ ผมมีเสียงดึงเมื่อกี้เนี่ย ปลาติด ไม่ใช่ ตัวเล็กแน่เลย ปลาเล็กหรือเปล่า ดึงเบาจังเลย จริงด้วย มาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมีแต่ปลารับแขกทั้งนั้นเลยวันนี้ นี่ครับ ตัวที่สี่แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ สีแดงเนี่ยครับมันเล็กเนี่ยครับ นี่เป็นปลาเล็กครับท่านผู้ชมครับ ไปลองดู ปลานะครับ ปลาขาวอีกหรือเปล่าครับ อืมนี่ครับ เสียงใช้ไซส์สวยเลยครับนี่ นี่ เสียงไซส์สวยเลยครับ ตัวโตอยู่นะครับที่นี่ ไซส์ไม่ไม่เล็ก นี่ครับ โอเคครับเก็บแต้มอีกครับ ปลาช็อกเกอร์ป่ะวะ ปลาช็อกเกอร์แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยดำๆอย่างนี้เนี่ย มันจะเก็บเบ็ดนะเนี่ย
ใช่จริงๆด้วย
ช็อกเกอร์เนาะ
อืม
นั่นว่าแล้วเชียว ไม่ได้ครับมีแต่ตัวเล็ก ว้า นี่ช็อกเกอร์
โอ้ยซ็อกเกอร์
จะเก็บเบ็ดแล้วเนี่ย
เอาวีเก็บเลยวะ
เก็บแล้ว
เดี๋ยวจะลงลงม่องเลยวะ เอาเลยครับ ลุ่มใหม่ เอาคนนี้ ว่าอยากเขากินเงี้ยตัวมันใหม่
สี่ตัวครับท่านผู้ชมครับ นี่ผลงานวันนี้ ได้นิดเดียวครับแต่อันนี้ไม่เอาผมจะปล่อย นะครับผม โอเคครับเจอกัน อี พี หน้า see you.